แมวเปียกฝนสองตัว หนาว ก็เลยเอามาปิ้งใส่ฮีทให้ เอ้ยเจ้าตัวเล็กเอ้ย ฟื้นแล้ว ฟื้นแล้ว นอนหนาวตากฝนทั้งคืน แม่ไม่เชื่อ เออฟื้นแล้ว ตัวนี้รู้สึกจะหนัก ตัวใหญ่แล้ว แต่เย็น เออ อย่างนี้เออ โอ้ย ปิ้งฮีทสักหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ปิ้งฮีทสักหน่อยเออเออเออเรียบลิ้นเลย เออไอ้เจ้าเสือน้อย ไอ้เจ้าเสือน้อย เออดูดูดู จับมาปิ้งฮีทเอ้ย เยอะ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  เยอะร้อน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  ร้อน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  ร้อนร้อนคนปิ้งร้อน เอ้ย เอาเยอะเยอะเยอะโอ้ยเยอะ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  ร้อนไปหน่อยร้อนไปหน่อย เออคลายความหนาวได้บ้าง โอเค ให้หายหนาวนิดนึง ให้หายหนาวนิดนึง เออ โอเค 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 ให้เจ้าตัวเล็ก เออ เออเจ้าตัวเล็ก เพิ่งคลอดเมื่อวานนี้ เมื่อเช้าวานนี้ ตอนกลางคืนมาก็เจอ ฝนทั้งคืนเลย นี่ชะตาชีวิตของสัตว์โลก ถ้าไม่มีพ่อแม่คอยดูแล เกิดมาแล้วยังไงก็อันตราย ชีวิตอันตราย ตายได้ง่ายๆ ด้วยฝนด้วยลมด้วยแดด ด้วยความหิว โอ้โอ้โอ้เริ่มมีแรงเกาะแล้วเกาะแล้ว เอาเอาย่างต่อย่างต่อ เอาย่างต่อย่างต่อ ย่างต่อย่างต่อ ย่างย่าง ย่างต่อเอ้ย โอ้ยตัวเล็กอึดใหญ่เลย เอ้ย เอ้ยเอา เอาละค่ะ นี่ เออเอามาย่างก่อนค่อยเอาไปคืนพ่อแม่ นี่นี่นี่ย่างให้หายหนาวก่อนเอ้ยอย่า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  เป็นไง เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไงเป็นไงหายหนาวยังหายหนาวยัง หายหนาวยัง โอ้ย ร้อน ร้องซะเสียงดังเลย สงสัยจะร้อน อู้ร้องเสียงดังเลย อู้หู อู้หู โอ้โห ตัวเล็กบิดไปบิดมาอะไรเลย